เรียนจบจาก การจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวนะคะ จากมหาลัยเกษตรศาสตร์ ตอนนี้ก็คือตั้งแต่เรียนจบก็ได้ไปทำงาน ที่ตรงสายก็คือทำงานเกี่ยวกับการโรงแรมการบริการที่ที่จังหวัดภูเก็ตมานะคะ ระยะเวลาการทำงานก็เก็บเกี่ยวกับประสบการณ์ได้ประมาณเกือบสองปีค่ะ ก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดก็ทำงานอย่างราบรื่นแต่พอเกิดผลกระทบโควิดปุ๊บก็รู้อยู่แล้วคือโรงแรมภูเก็ตมันเป็น มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือส่วนใหญ่ก็คือนักท่องเที่ยวก็เป็นชาวต่างชาติพอเกิดโควิดปุ๊บ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตได้ก็ทำให้ธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวเนี่ย ชะงัก แล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะ ก้าวเดินก้าวก้าวต่อไปได้ทำให้พนักงานโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะได้รับผลกระทบ ก็คือหยุดงานบ้างโดนพักงานบ้างหรือหนักสุดก็คือโดน อ่าโดนออก มันทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่าณตอนเนี้ยที่เราเลือกที่จะเดินทางไปในในสายอาชีพที่เราตรงมาเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้แล้วเราเลยกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราจะทำยังไงณตอนก็คิดขึ้นมาว่าอ่ะแม่มีที่อยู่ที่อ่าฉะเชิงเทราพี่แปดริ้วก็เลยว่าอ่ะในเมื่อเรามีที่เรามีน้าที่มีความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว เราก็กลับมาทำมาต่อยอดนะสิ่งที่เรามีที่มันอาจจะมีแค่อาจจะเริ่มจากศูนย์ เราก็มาต่อยอดให้มันให้มันให้มันก้าวต่อไปได้เพื่อให้มันเลี้ยงตัวเองแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงในอนาคตได้โดยมีความคิดว่าในเมื่อเรามาทำเกษตรอินทรีย์แล้วเราก็อยากที่จะ ตามความฝันของเราไปด้วยด้วยการที่จะมีการเปิดร้านอาจจะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆในการมาหัดทำเบเกอรี่เพื่อมาเปิดร้านทำเบเกอรี่ทำกาแฟในมุมบ้านสวนเล็กๆอะไรเงี้ยพร้อมกับการทำเกษตรไปด้วยควบคู่กันไป เพื่อที่จะให้มันยั่งยืนมากขึ้นแล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่ามีความหลากหลายไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาทำแต่เกษตรมันไม่ใช่เราอาจจะทำเกษตรปลูกผักปลูกผลไม้ ผลผลิตจากตรงนั้นอ่ะเราสามารถเอามาทำเป็น ขนมเบเกอรี่อะไรก็ตามแต่ก็เพื่อเพื่อให้เราแบบ เปลี่ยนแนวใหม่ๆอย่างเช่นขนมขนมปังจากที่เราทำเป็นแป้งสาลีธรรมดาเราอาจจะเอา ตัวฟักทองตัวผลผลิตที่เรามีในสวนอย่างเช่นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้เป็นเมนูที่มันหลากหลายมากขึ้นแปลกใหม่มากขึ้นเพื่อให้คนในพื้นที่เองหรือคนรุ่นใหม่ๆได้ลองอะไรใหม่ๆเพราะว่าผลผลิตที่ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็คือผลผลิตที่เราปลูกเองและซึ่งเรามั่นใจแน่นอนว่าปลอดภัยเพราะว่าเราปลูกเองกับมือเรารู้ดีว่า มันปลอดภัยแค่ไหนแล้วก็คุณคุณภาพของที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็คือมันมาจากมือมันมาจากเริ่มมาจากเราฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าของที่เราใช้ทุกอย่างก็คือปลอดภัยทำให้กินเข้าไปแล้วสุขภาพดีแน่นอน
เรียนจบ ไอ ที มานะคะ เรียนจบมาในช่วงที่สถานการณ์โควิดกำลังระบาด แล้วก็ไม่ได้หางานข้างนอกทำ แล้วก็เห็นว่าที่บ้านก็แม่กับป้าเป็น คิว ซี ที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตในการแพ็คผักผักอินทรีย์ต่างๆเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ใช้ ความรู้ตัวเองที่มีมาช่วยมาสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ เก็บข้อมูล แล้วก็ เกี่ยวกับการตลาด รู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้ความรู้ของตัวเองที่เรียนมา มาช่วยให้กลุ่มเกษตรอินทรีย์มีระบบจัดการสต็อก แล้วก็ระบบการจ่ายเงินต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ทำให้ได้อยู่กับครอบครัว มีรายได้ที่มั่นคง มีสุขภาพดี แล้วก็มีชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ
เคยทำงานบริษัทนะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะหลังจากที่จบปริญญาตรีมานะคะได้สักพักหนึ่งนะคะจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะที่กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนะคะเนื่องจากว่าพ่อเสียค่ะแล้วก็ ไร่นาเนี่ยไม่มีคนดูแลนะคะเราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเรา ก็มีที่มีไร่มีนาแล้วเราจะเป็นลูกจ้างอยู่ทำไมเพราะว่าคำหนึ่งก่อนที่ เตี่ยจะเสียเนี่ยเขาก็บอกว่าเราจะไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ทำไมในเมื่อที่ดินของเรามีตั้งเยอะตั้งแยะที่มีทั้งที่ไร่ที่นาทำไมเราไม่กลับมาทำของเราแล้วต่อไปใครจะทำเนี่ยค่ะคือตั้งแต่พ่อเสียไปก็เป็นจุดเปลี่ยนให้เราเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็สานต่อในส่วนของเกษตรกร เป็นอาชีพเกษตรกรนะคะการที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามา มีส่วนร่วมในสมาคมเกษตรทางเลือกจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเนื่องจากว่าแม่นะคะเป็นนายกสมาคมนะคะเราก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้ และได้ อยากจะนำความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยมาช่วยเหลือสมาคมของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตด้วยค่ะ จากที่ว่าเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ทำให้เราเนี่ย ได้รับรู้นะคะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย แล้วก็ความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยมีความสำคัญกับเราอย่างไรบ้างนะคะเช่นในกรณีที่เราเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยอาจจะมีการกักตัวนะคะแต่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยไม่มีผลกระทบในเรื่องของอาหารเลยเนื่องจากว่าเรามีอาหารกินในครอบครัวเพียงพอเพียงพอจนกระทั่งเราเนี่ยมีการบริจาคนะคะในนามของสมาคมนะคะแล้วก็ร่วมกับเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตนะคะได้ส่งอาหารนะคะไปให้กับทาง ผู้กักตัวนะคะในกรุงเทพนะคะซึ่งตรงนี้เราก็เห็นว่าเออการที่เราทำเกษตรยั่งยืนเนี่ย มันช่วยตอบโจทย์ชีวิตของเรายังไงบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการมีอาหารกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ขาดแคลนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถช่วยเหลือในส่วนของสังคมได้ด้วยค่ะ
คือตั้งแต่เล็กๆแล้วเราอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ของกลุ่มมาโดยตลอด ก็คือแม่เนี่ยทำงานในกลุ่ม เป็นสมาชิกกลุ่ม แล้วก็เป็นกรรมการที่ทำงานกับกลุ่ม เพราะงั้นเราก็จะเห็นว่าแม่เราทำอะไร แล้วเราก็จะถูก ปลูกฝังถูก ส่งไปเรียนรู้ร่วมกับกลุ่มอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน ใน ในส่วนของเกษตรอินทรีย์ หรือแม้แต่เรื่องการรณรงค์ ใน เรื่องต่างๆที่เป็นภัยคุกคามที่มากระทบกับพื้นที่เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอฟ ที เอ เอ่ยเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินเอ่ยอะไรพวกนี้ก็คือจะอยู่กับ ซึมซับแล้วก็เติบโตกับงานของกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตมาโดยตลอดค่ะ พอหลังจากจบมัธยมเนี่ยคือเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะไม่เข้าไปทำงานในโรงงานจะไม่เข้าทำงานในระบบอุตสาหกรรมแน่นอน แล้วพอมันอยู่ว่างๆมันมันไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นรายได้ของเรา เพราะเราเรียนจบแล้วแม่ก็จะไม่สามารถแม่ก็จะไม่มาจุนเจือเราแล้ว การทำงานก็ต้องเป็นทางเลือกเดียวของเรา ในเมื่อยังคิดไม่ออกว่าจะทำงานอะไรแม่อีกเหมือนกันค่ะ ที่เป็นคนดึงตัวเข้ามาร่วมเรียนรู้กับกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขต ก็คือเริ่มแรกแม่ก็จะให้แบบว่ามาอบรมมาประชุมแทนแม่ก่อน มาเวลาที่แม่ต้องไปหาหมอหรือเวลาที่แม่ไม่ว่าง และหลังจากนั้นก็ เข้าสู่กระบวนการอบรมเป็นเรียนรู้เป็นผู้ตรวจตามมาตรฐานของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ค่ะ คือเริ่มแรกนี่คือเป็น ตอนนั้นกลุ่มยังมีแค่มาตรฐานสากล เราก็เรียนรู้การเป็นมาตรฐานเป็นผู้ตรวจตามมาตรฐานสากลกับกลุ่มเรื่อยมา แล้วก็ทำงานเป็นในฐานะผู้ตรวจของกลุ่ม พอสถานการณ์โควิดมันแพร่ระบาดมากขึ้นนะคะแน่นอนว่าตลาดปิดเราไม่สามารถไปตลาดได้ ไม่สามารถไปขายของได้ เรามีการร่วมมือกับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย มี Modern Trade เอ่ยอะไรเอ่ยเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเราเนี่ยกระจายสู่ผู้บริโภคได้มากขึ้นทำให้ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยกระจายสู่ผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวาง
อยากให้ทางรัฐบาลหรือภาครัฐนะคะเข้ามามีมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนา พวกเพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบโควิดในช่วงวัยอย่างหนูเนี่ยหรืออาจจะวัยไล่ๆกันเนี่ยมันมีมากมายอยู่แล้วทั่วประเทศเลยอยากให้รัฐบาลนะคะเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันอาจจะสนับสนุนทั้งความรู้หรือเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นงบประมาณเพื่อเพื่อส่งเสริมให้กับคนพวกนี้ที่เขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะมาทำณตรงนี้ให้เขาเห็นว่ามีความเราให้ความรู้เขาเข้าไปเราให้แนวทางเขาเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาก้าวออกมาแล้วก็มากล้าทำ เหมือนกับเหมือนกับตัวหนูที่พอเราอ่าเราเริ่มมาทำเราเห็นแล้วว่าเอ้ยในอนาคตมันไปได้แน่นอนเพราะว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลูกผักหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันมันส่งเสริมทั้งตัวเราเองแล้วก็ชุมชน จึงอยากให้รัฐบาลนะคะเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อผลักดันให้กับคนรุ่นใหม่พวกนี้มาเป็นแนวทางแล้วก็เพื่อให้ เกษตรอินทรีย์เนี่ยก้าวต่อไปได้อีก
ในฐานะคนรุ่นใหม่นะคะก็อยาก ให้นะคะทางภาครัฐเนี่ยมีส่วนมาสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรกรรมยั่งยืนนะคะแล้วก็ สนับสนุนในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะแล้วก็อยากจะชักชวนคนรุ่นใหม่นะคะหันมาทำการเกษตรให้มากขึ้นนะคะเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการเกษตรมากนัก
อยากให้องค์กรส่วนท้องถิ่นจนถึงรัฐบาลนะคะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในด้านในเรื่องของงบประมาณหรือในด้านทุกๆด้านให้กลุ่มเกษตรอินทรีย์มีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งเพื่อที่จะสนับสนุนลูกหลานที่เรียนจบมาแล้วก็มาช่วยเหลือในชุมชนค่ะแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างให้พื้นที่อื่นๆได้สนใจได้เรียนรู้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อยากให้รัฐบาลเนี่ยยุติการเข้าร่วมกับ ซี พี ที พี พี ค่ะ คือโดยส่วนตัวหรือแม้แต่ในกลุ่มเองเนี่ยมองว่าการเข้าร่วม ซี พี ที พี พี เนี่ยไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรกับเกษตรกรรายย่อย นอกจากนี้มันทำให้เกิดการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ผูกขาดการค้าขาย โดยกลุ่มทุนหรือกลุ่มบริษัท ใดบริษัทหนึ่งมากกว่าที่จะ กระจายอยู่กับเกษตรกร มันทำให้อำนาจการ เพาะปลูก อำนาจการจัดเก็บเมล็ดพันธุ์ การค้าขายของเกษตรกรรายย่อยเนี่ยหมดไป และกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร และเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นคลังยาและอาหารของครอบครัวชุมชนและก็สังคมค่ะ
ถ้าเรา มีวิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์ทุกครัวเรือนในประเทศเราเนี่ย มันก็จะมีอาหารที่ปลอดภัย ให้ให้ลูกหลานเราได้รับประทานให้คนอื่นได้รับประทานเพราะฉะนั้นอยากจะให้รัฐบาลรณรงค์ ส่งเสริมทุกๆด้าน โดยเฉพาะในด้านความรู้ให้นักเรียนในโรงเรียน นะครับได้มีความรู้ อันนี้อย่างจริงจังนะครับและ ส่งเสริมให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ คนในชุมชน หันเหหรือหันมาทำเกษตรอินทรีย์ให้มากขึ้น
อยากให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนให้เกิดหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศเลยค่ะทั่วทั้งประเทศเลยแล้วก็การที่จะเกิด เป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ได้เนี่ยรัฐต้องสนับสนุนนะคะเรื่องน้ำกระจายน้ำให้ทุกครัวเรือนที่ทำเกษตรอินทรีย์มีน้ำอย่างเพียงพอนะคะมีระบบกระจายน้ำถึงถึงแปลงเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ปัจจัยการผลิตอื่นๆนะคะ แล้วก็เรื่อง การสร้าง ความเข้มแข็งของกลุ่ม นะคะเครือข่ายนะคะให้เชื่อมโยงกันองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ได้ค่ะ
อยากให้รัฐเนี่ยส่งเสริมเรื่องการค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์ทำให้การเข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์ทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับรัฐเป็นคนส่งเสริมทำให้ องค์กรต่างๆรวมถึงผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ย ดำเนินการได้อย่างสะดวกควรมีการสนับสนุนโดยการใช้ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับโดยการรับการสนับสนุนและก็บูรณาการ โดยชุมชนนะครับไม่ว่าจะ ทั้งเรื่องการทำมาตรฐานนะครับรัฐเองเนี่ยไม่ควรไปทำมาตรฐานเองเนื่องจากว่าพอรัฐทำมาตรฐานเองเนี่ยมันก็บูรณาการกับหน่วยงานอื่นไม่ได้ รวมถึง การส่งเสริมเนี่ยรัฐเองก็บูรณาการเองไม่ได้แต่ถ้า ใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยชุมชนขับเคลื่อนนะครับรัฐก็เป็นเหมือนลมใต้ปีกที่จะทำให้ ชุมชนเนี่ยพัฒนาเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีการทำ มาตรฐานด้วยกลุ่มองค์กรของตัวเองแล้วก็พัฒนาไปสู่เรื่องวิสาหกิจเรื่องสหกรณ์ต่างๆเนี่ยครับก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ